สวัสดีครับผมเช้านี้ผมอยู่ที่ผาแดงคำโฮมสเตย์นะฮะ นี่ฮะ ผาคู่ใจของผมนะ มีโอสไปเดอร์แมนครับ เดี๋ยวจะลงไปงานแล้วครับผม ดูฮะ โอ้โหฮะ รถของพ่อเมีย <laughs> โอเคนะฮะดูดีนะฮะ ครับผมเดินทางไปเลยฮะ หลังบ้านนะฮะ งานกำลังเริ่มนะฮะเนี่ย แขกกำลังไม่มานะแขกกำลังไม่มา แขกยังไม่มากันนะครับผม หมู่บ้านนี้คือจะมีคนประกาศคนหนึ่งนะจะเป็นผู้นำหมู่บ้านนะฮะแล้วก็จะรุ่นน้องก็ไม่ใช่รุ่นน้องนะ เนี่ยคนที่อยู่ใกล้ก็จะมาช่วยงานเป็นสมมติว่าเป็นผู้ชายนะฮะเรื่องโต๊ะเรื่องอาหารเรื่องพวกนี้ฮะ หมายถึงการขนส่งนะ เนี่ยดูฮะ นี่ก็นะ บางที่เห็นเป็นผู้หญิงนะอันนี้เป็นผู้ชายนะเวลายกของนะแต่ผู้หญิงทำอาหารนะทำอาหารอย่างเดียว เนี่ยเตรียมของนี่เป็นหน้าที่ของผู้ชายนะเตรียมโต๊ะเก็บโต๊ะเก็บ ส่งน้ำเนี่ย ทุกอย่างพวกนี้ฮะมันเป็นผู้ชายหมดเลย เราดูหลังครัวนะฮะโอ้โหนะฮะ โอ้ดูข้าว โอ้โห โอ้ เขาดูข้าวเขาดูข้าว โอ้ย ข้าวอย่างดีฮะ
ครับผม เข้ากล้องครับ
ใช่ใช่เอาเข้ากล้องเลยนะฮะ นี่กระหล่ำนะฮะ ว้าว มีหลายห้องครัวนะฮะ ดูครับ ดูนะฮะดู ว้าว มากันเรื่อยๆนะนนท์ โต๊ะหนึ่งโต๊ะเองฮะโต๊ะหนึ่งก็จะมีอันนี้ฮะอันนี้ข้าวเช้านะครับ หนึ่งโต๊ะนะฮะ ก็มีคน นั่งให้เต็มก่อนนะฮะแล้วค่อยมานั่งโต๊ะใหม่นะ เนี่ยระเบียบเขามีมากนะระเบียบเขาดีมาก นะครับผมได้นั่งกับผู้นำนะฮะเนี่ยผู้นำผู้ที่ประกาศตลอดนะฮะคนนี้ เราจะลองกินนะฮะ
ยำหมู
ช่วงเช้าก็อาหารประมาณนี้นะฮะ
ยำหมูไม่ต้องล้างไง
ตอนนี้เป็นงานแต่งฮะซึ่งงานแต่งมีนะฮะจุดคัดกรองนะฮะ
ฟังครับไม่ได้อะฟังอ่ะ
มีอยู่นะฮะ
มาฟังลุงใจนะลุงใจเหนื่อยนะ
ยังไม่พอครับมีวัดความดันเนี่ย ผมขอจัดเลยฮะ
คือมันได้ตังค์
มาแล้วครับผม โอ้ย
ขัง เอ๊ะขัง
เดี๋ยวที่จอดโรงเรียนไทยโรงเรียนจีนเต็มแล้วเราก็ไปจอดที่สนาม จุดชมวิวนะครับ สนามจุดชมวิวรองรับไม่พอไปที่วัดผาแดงนะครับ
รับรองโควิดยังไม่พอความดันด้วยนะฮะ
วัดผาแดงไม่พอยังมีอีกสถานที่หนึ่งเกษตรผาแดงนะครับจอดได้100 กว่าคันนะครับ โอ้ที่จอดรถผาแดงของเราเยอะนะครับ ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับมาเลยนะครับ
โอ้โหเจอใส่มนุษย์อย่างนี้ก็ตายฮะเครื่อง error เลยครับผม error เลยครับ ต้องอีกทีนะฮะลองดูนะฮะ
มันใส่ในนี่เนี่ยใครจะรู้จักไม่มีใครรู้จักอ่ะ กูจะใช้อ่ะ
ไม่ได้ 529 8 82 70
พอเยอะไปไหมอ่ะ129อ่ะ
ก็โอเคอยู่
โอเคโอเคอยู่เฉยๆใช่ไหม กำลังจะไปแล้วใช่ไหม กำลังจะไปแล้วฮะ ยังดีอยู่นะ พ่อนะครับลูกสาวพ่อยืนสิลูกสาวพ่อยืน เนี่ยสวยมากลูกสาวผมสวยใช่ไหมล่ะ
ชีส
คืออะไรอ่ะ
ก็จะถ่าย
กินอะไรทำไมปากเปื้อนอย่างนั้นน่ะ กินอะไร
ทาวาสลีน
โอ้เนี่ยสวยมากใช่ไหมล่ะ โอ้เดี๋ยวบอกว่าถ่ายรูปให้อีกทีหนึ่งนะ โอเคนะฮะทำหน้าสวยๆได้ยิ้มสวยๆไหนยิ้มสวย นี่ลูกสาวพ่อ
แต่เรานี้เปลี่ยนแล้วมันใส่ได้อีกไหมอ่ะ
ใส่ได้อยู่มันหลวงเนี่ย
ปูดเหรอ
นี่ฮะลุงวินเข้ามาคาฟองฮะกับเจ้าสาวสวยๆนะฮะเนี่ยฮะ ว้าว ยินดีกับ นี่นะฮะ เป็นครอบครัวเดียวกันหมดแล้วนะครับผม
ยิ้มสวยๆค่ะไม่ต้องทำหน้า Tom and Jerry
นี่ฮะ ตกใจตัวเอง โอ้ย
我们才有今天，不然的话我们还没有今天啊！所以我们感谢神啊。那我们现在就请大家啊，如果不发病的话，也不可以，也不怕哈。但是我们啊，在这里，我们就是啊，因为这个家庭它是一个基督化的家庭，那么我们就是要用一段时间呢啊，来敬拜我们的神，一起在来为新郎跟新娘来祝福啊，来祝福。那我们现在就一起信主耶稣，我们感谢赞美你，
นี่เป็นการอธิษฐานนะฮะ
带我们今天能够在我们许弟兄的家里面可以举办这个小小的一个婚礼，我们献上了感恩。主啊，我们冰冷的心融化，让我们献出每个音符，把它化为赞美之泉，从天父而来的爱和恩典，把我们冰冷。走在高山深谷，他会伴我同行。我知道这是最美的祝福。因为有你，因为有我，甘心给，用心爱。举行这个小小的婚礼在里面，主要我们在这个时候也奉你的名来为着这个家庭能够来到主的面前献上的感。
顺服丈夫，你们做丈夫的要爱你们的妻子，正如基督爱教会，为教会舍己。
要生养众多，遍满地面，治理这地，也要管理海里的鱼、空中的鸟和地上各样行动的活物。穷困怎么样？无论是富足，你都一生一世要爱他们。
喜莲义姐妹，我奉耶稣基督的名问你一样事情，就是你愿意接受辉老夫先生做你的丈夫吗？也愿意一生一世的爱他吗？无论是疼痛，无论是病痛、疾病，或者是贫苦，或者是富足，都一生一世的爱他吗？好，我
今天帮我的姑娘交托给你了，希望以后你好好的带她照顾她，很多事情，人生相处啊，问题一堆堆啊， <laughs> 这样。
爱是不自夸，
เรียบร้อย จะกินน้ำเย็น
不张狂，不做害羞的事。救我们遇见试探，救我们脱离凶恶，因为国度、权柄、荣耀，全是你的，直到永远。赞美真神万福之歌。
永远。
这个这个讲哦，我就是在一块，
ต่อไปเป็นอะไรกัน นับญาตินะครับผม
你这个。
ของคนจีนนะฮะ ฮะ อ๋อเป็นการให้อ่างเปานะใช่เหรอ
เดี๋ยว
啊，是了是了，美国一样都带我拿你做姑娘，我不拿你做儿子媳妇。我们那个媳妇我好好的哎，家爹妈不是难过，啊，好好爱过好听，要生教的。两个两个啊，说说说说，那家。
มือใหม่ฮะ อ๋อเหรอเรียบร้อย
下边买上面个有做忙啊，上面个有同学一桌，坐ข้างในกันเดี๋ยวไปตั้งข้างในสี่โต๊ะ ไปตั้งข้างในสี่โต๊ะ เดี๋ยวมาทำพิธีเสร็จแล้วเราก็ตั้งเลยสี่โต๊ะข้างใน ทั้งหมดเราตั้ง 46 โต๊ะ ถ้าไม่พอก็ตั้งอีก ถ้าไม่พอก็ตั้งอีกสอง ตั้งสี่ไว้ก่อน
โอเค
พี่วิยะก็ช่วยดูครับ
ขอบใจมากลูก ให้น้องของเจ้าสาวเจ้าบ่าวหรือเปล่าไม่รู้ เนี่ยเป็นการให้เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้ฮะ
婚姻成熟的话，会来再说啊，会再说。
ผู้ใหญ่ต้องให้เด็กนะฮะ
มีที่นอนเลยนะ
นี่เป็นน้องเป็นนุ่งนะฮะ ต้องมีน้ำชาด้วยนะฮะ โอ้ยอลังมากฮะอลังมาก
你想嘛，叫我
是的嘛。
好好听话嘎，哎，要孝那个，老师嘛个，啊，你妈不孝，上上嘛啊，
我呢？
小大爹大妈，啊，
三大爹三大妈吧，
啊，这个三大爹三大妈了嘛，是的，喏，听话啊，好照顾老爷，来。
เดีย
姑爹啊，
姑爹
啊。
หมดพอดี ดีที่ไม่แต่งที่นี่นะ ดีนะที่ไม่แต่งที่นี่ แต่ว่าอะไรกูหมดพอดี อันนี้พิธียกน้ำชานะฮะ น้ำชากันนำนะฮะ
发过来，
30，谢谢。
阿爷呢？阿爷不是，阿爷当我，阿爷不来。不是，快来，阿姐姐夫。
我是嘛？
阿姐。
那边节目掉了，又就在那边节目，意思意思
哎，他们老点了没记得。师傅，这两个老二，老二当老二师傅，啊，吃点吧。哎呀，那天来他怕了我的媳妇。
อย่างมันฮะทีนี้
有多少我妈就叫
叫九娘，不是叫老师，叫这个老师，
老师
啊，
哦哦哦，
他叫老师。
兄弟哪个？这个是老爷。
我们老爷啊。
差不多。
哇，
เห็นไหมเป็นผมมือใหม่ครับ คืออ่านเปานี่จะไปไปมามานะฮะให้กันไปให้กันมาฮะโอเค ครับ
这回嘛更亲了嘛。
ตอนนี้ใครเป็นใครแล้วให้กันไปให้กันมาเนี่ย
哦哦，帮忙都快。
ให้กันไปให้กันมา แต่นี่คืออ่างเปานี่คือแบบ ให้กันให้อะไรกันไม่รู้เต็มไปหมดแล้วเดี๋ยวนี้ผมเริ่มงงแล้ว เนี่ยมาแล้ว อะไรเนี่ย
几岁？一毕业。
以后呢，你节目要教你啊。
大爹大妈，我是大爹。
พิธีอ่างเปานี่งงกันใหญ่นะฮะเดี๋ยวนี้คืออายุเยอะต้องให้อายุน้อยนะครับ ก็นะ ดูนั่งกันไปนั่งกันมาเอาอีกแล้วฮะมาอ่างเปาแล้ว ผมเริ่มงงแล้วฮะ ผมนิ่งไม่งงผมไม่รู้เรื่องเลยอ่ะ พิธีอ่างเปาเป็นพิธีที่ผมงงที่สุดฮะ ก็ชอบนะฮะแต่ว่าเราก็ยังไม่รู้นะว่าเป็นยังไงบ้างนะ กินข้าวกันนะก็รอ สวยมากครับชุดสวยมาก ชุดคุณนายมาก ถ้าสองชุดแล้วคุณนายมากเลยฮะ
เจ้าบ้านได้แต่บ้านข้างทางสิงโตอ่ะ 这个这个ខាងสิงโตอ่ะ这个在拉走这下。他们那种
ไป
เข้าไปแล้วเดี๋ยวเข้าไปเลย
มาอย่างเยอะฮะ เข้าไปแล้วฮะ
เตรียมได้ยังเตรียมได้ยังเตรียมกระสอบไปมาเลยได้ไหมมาเลยไปเลย ไปเลยไปเลยไปเลยมาจากไหนก็ ขึ้นตรงไหนก็อันนั้นก็แล้ว
โต๊ะจีนฮะโต๊ะจีน
日子，很感谢各位贵宾，所以主人家以新郎，双方主人家以新郎新娘，在这里深感的致谢啊，一鞠躬，再鞠躬，有招待不周的地方，很请各位贵宾多多原谅，多多包涵啊，多请点，多喝点喜酒，多请点菜啊，谢谢。主人家在这里感谢各位宾一鞠躬，再鞠躬。有招待不周的地方，请各位贵宾、各位亲戚朋友啊，多多原谅啊，多多指教啊，有的地方说不对、讲不好的地方，也请各位指点嘎啊，谢谢各位。多喝点喜酒，多请点菜嘎啊，谢谢谢谢。慢慢请啊，慢慢请用啊。
ที่กินเสร็จก็กลับนะฮะคนที่ยังไม่ได้กินก็นั่งรอนะฮะนะ กินเสร็จกลับแล้วฮะ โห นี่นะฮะโห วิดีโอนะฮะ ครับว้าว คำว่าเหนื่อยไหมบอกให้คนเดียวว่าไม่
เหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยน้อย โต๊ะจีนทางนี้นะฮะนี่ฮะอันนี้ไก่ดำนะฮะ ปลานึ่งนะฮะอันนี้ชุดอะไรอ่ะ
ออเดิร์ฟ
ฮะ
ออเดิร์ฟ
ออเดิร์ฟนะฮะอันนี้อะไร
อยากกินปลานึ่ง
น่าจะเป็นเนื้อทอดนะฮะดูฮะ ดูฮะ
ก็ล้างกับ
ขาหมูนะฮะขาหมูหนึ่งขาใหญ่เลยนะเนี่ย แล้วก็นี้ก็ อะไรไม่รู้ เนี่ยโต๊ะจีนนะฮะแล้วก็เราอยู่กันแค่ฮะ
อร่อย อร่อย
ไก่ดำฮะ
ลูกโป่ง
ขาหมู
ลูกโป่งเป็นอะไร ไม่มาแตกต้องต้องต้องติงตั้งตั้งต้องต้องกินโจงมันจะพูเลยอ่ะจะพูเลยเหรอ ทำไมไม่ให้ปิดหูไอ้ตัว
เยอะมา
เหมือนแล้ว
อันนี้กลุ่มนางฟ้านะฮะเป็นกลุ่มนางฟ้าอยู่นี่นะครับ นางฟ้าทั้งหลายครับ อันนี้กลุ่มนางฟ้านะฮะ โอ้ลุงวินอยู่ในดงนางฟ้านะ
ปักเกี้ยวก็มีค่ะ
ครับ
ช่อง